ซันไลใส่มันนะ
จากย่านใหญ่สั้นไล่ จะว่าอยู่
เอาซันไลซอยข่อยยังวะ ไอ้ที่หัวข่อยผมลนมาสั่นเป็นทาง พ่อข่อยมาจัดให้ซันไล ลนอยู่สองสามเจ็ด
ไก่ตอกมากินส้มตำกับปลาเล่แม่
เด้อล่ะ
กินส้มตำกับปลาเล่
สวัสดีครับ อิหยังวิทยุมันจะ
เออ พอวิทยุ ไอ้อันนั้นลำโพงที่ดี ลำโพง
กินแล้ว
ยูทูบแกกินแล้วบอกไปแม่กินส้มตำเป็นตาแซ่บตาแซ่บกับปลาเล่แม่
กินแล้วนะ
เออไปล้างรถอันร้านใดคือบ่เป็นตาสะอาด
เอามันตำกำแพงนั่นน่ะห้างนั้นน่ะ
เจ้ โอ้ ตำแต่พุ่นน่ะบ่
เรื่องกำแพงบ้านเขาพังหมดเลยนะ
โอ้ เมาบ่คือไปตำกับของเขากันนะ
อันนั้นมัน
เออ ตำคือของมาละของมาคือกัน
ทำไมพี่เลิศเป่าผม
ฮะ
พี่เลิศเป่าผม
ไอ้อยู่ห้องพิเศษก็ลูกค่อยไปหาป๋า
เอาไหนว่าเขาไม่เข้า
เออ เขาบ่ให้เข้า อยู่ห้องพิเศษมันจังสิได้เข้า อันนี้มันอยู่ห้องรวมได้ล่ะ ชั้น 3 น่ะ เขาบ่ให้ไผเข้าไปเลยล่ะ เขาให้อยู่แต่แพทย์
มันอยู่แต่แพทย์พยาบาล
เออ บ่แม่นห้องพี่ขวัญเนาะ ห้องพี่ขวัญมันอยู่ชั้น 7 นู่น
พอเห็นบ่เฮ็ดผมกันล่ะ ยายจะยองปานนั้นมันสิได้เป็นสุข
ผู้เขาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เขาก็ว่า ยองแต่มันดี คนมันก็จะได้ตั้งใจดึงลงดึงลงมันก็ปานว่าคนป่วย เอามือใดก็ยังได้ได้เนาะ
เออ เขาเฮ็ดบ่ เขาเฮาเฮ็ดเป็น เออ เฮาเฮ็ดบ่เป็นเลย เขาไป
นี่มือใดมันก็พอดี สีนี่พอดีเลยล่ะ อย่าให้มันจืดหลาย นะเฮาหมองนะ
ข้อยสิไปเอาใส่สีใหม่ เลือกสีใหม่อยู่
พอดีแล้วว่าสีนี่
จักผู้ใดบอกว่าสีนี้งามๆ ว่าซั่น
เออ
จุ๊บแจงบ่
เสียสร้าง
จักบ่ได้สีเก่าจักเทื่อดอก เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนสีใหม่เลย
สีนี่ล่ะมันงาม
อยากนอนละเด้อคนนั่น คือกันผู้หนึ่งจับผมนี่ อยากนอนคัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ้อนละ
เงินอสมอมือก้อนมือนึงก็ออก1,000อยู่ ออกดูดูเงินอสมอเพิ่นเขาอัดฉีดอสมออยู่
เจ้
ละพันละพัน
เจ้าก็ได้และบ่
โอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดน้ำเขา
เจ้
เขาเอิ้นอยู่
ตัดต้องยายติ๋วนี่แหมมันยังสิบ่ได้
ไอ้ที่เอิ้นอยู่เขาบ่ไป
มันยังสิบ่มันยังสิได้ง่าย
อยากจะเละ
ฮะ
ตัดต้องยายติ๋วมือยังสิได้ง่าย
โอ้ยสำบายเด้อล่ะ
ง่ายแล้วบ่เละ
สระก็ง่ายเลยบ่แม่นว่านั่นเด้ บ่แม่นนั่น สระก็ง่ายแบบว่าหวีแปรงหวีโลดบางเทื่อก็ยายก็ขยำขยำเอาคือยายย้วนขยำให้นี่ล่ะ
มือเฮาบ่ได้มันก็สิเป็นแบบ
เจ้าตัดก่อนจังไปสระก็ได้ดอกยายย้วนยังมันยังสระง่ายเนาะ
มันบ่งามเข้าใจบ่มัน
ยายติ๋ว เอากระจังมาสระใดรอบแล้วมาตัดรอบสองตัวเนาะ
บ่แม่นว่าจังซั่นผมมันบ่สปริงมันบ่ลื่นมันบ่ลื่น
ผมมันบ่ไป ผมบ่ไปมันเป็นกีบตัวนั่ง
มันก็บ่สวย
อืม แล้วเวลาเฮา จับผมซอยนี่ก็สิบ่
มันสิบ่แตกออกกันเลย
มันบ่สะอะนะเขาเอิ้นเว้าภาษาเฮามันบ่สะ
ผมบ่สปริงโตจังว่า
เออ
อันซอยน่ะมันซอยได้แต่ว่ามันซอยบ่งาม
เอาก็โอ้ยคือบ่กระจกมาตะเบิ่ง
จบเลย
ปากปากรวม ปากตีงแท้แม่
บ่แม่นมันคันอันนี้มันฮ้อนมันก็เซาโลด
เออเอาอีกกันไหมตัวมันมีตั้งหลายเครื่องผุนเครื่องนี่อีกกันนะ
เดี๋ยว
นั่นอยู่ในหั่น เครื่องสูบข่อยน่ะหลายคือตาย
คันตัวนี้มันฮ้อนมันต้องพัก
เออเครื่องสูบข่อยหลายคือหยังนี่
บ่แม่น
ไผ
เจ้ามาใส่กันมุนมีกี่แหลกเบิดเสีย่
แม นเออเจ้าหั่น
มีบ่แม่นนั่นเป็นเครื่องรีดตัวนั้น
เออ ไปนะ
เครื่องรีดนะคะ
โอ้ยยายอันตุ่มโบงตัวหั่นน่ะนางหาเอ้ยกูว่าแม่นผู้ใด ตายได้แม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอเฟซอีกแล้ว
เออโอเต <laughs> เออขาทิ้งก็ได้ตัวมาแม่กำลังกินดันตำบักกันนี่กัน
เอาเลยอย่างอยู่โอ้ยตัวผมเอาคุณนายก็ได้มาอยู่พี่คุณนายน่ะ
นั่น
มามากินตำหุ่ง
เออ
มามาพญาสวยมา
ตั้งเอิญมันมากินแต่บักเออซื้อแต่บักกับบักฮุงมาตำ
อ่าน ผู้หมวดไปทางไหนคือว่ารับโทรศัพท์แล้วจ่อยแท้
อยู่บ้านล่ะ
เดี๋ยวขอเสียมาเนี่ย
เมื่อนี้เราตอนนี้เราอยู่วะ
เออพูด
ขึ้นได้
เออ
โอ้คือมีอันนั่นส่วนตัวแท้สีมือคือสวยใช่ปะ
เอามา เอออันประจำตระกูลตัว
มาทำไมมาเฮ็ดส่งไหมน่ะ
ตรงไหน
สร้างประจำตระกูลคอยตัว
มาเลยเดี๋ยวจัดให้ต้องบอกสร้างดอกเบื้องหน้าก็รู้
สร้างประจำตระกูลคอยตัว ยายเขาว่าต้องออกกัน
อันนี้ก็สิลงเฟซได้บัดเนี่ย
เอาเพิ่นกดอีหยังเลยสไลด์
อันโทรศัพท์อันเครื่องนี่ว่ามียัง
เป็นยังไงล่ะยายเป็นบ่ฟังผู้ใดตียายตุ่ม
ไหน
มันเป็นจังไดบ่ฟังไผบ่โทรศัพท์ข่อยนะโทรศัพท์ไผเจ้าว่าโทรศัพท์ไผเอาตัวโจกมาก่อนโอ้
โทรศัพท์เครื่องนี่แหละ มีตั้งแต่ออกกำลังกายมีแต่ผู้เดียวมีแต่คนสวยมี
เดี๋ยว ถือไว้ถือไว้ถือไว้ก่อน
โอ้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 ติ
บริหาร
ติ
เจ้าน่ะเฮ็ดทรงนั้นน่ะอยากสวยอ่ะ
ทรงจังไหนทรงคือเราหมด
อีหลีเสือเลย่
บ ส่งเราส่งอยู่จังซั่นแหละยายตุ้มอย่าไปเอาส่งอื่นให้มัน
เสือเลยเดี๋ยวจัดหายนี่บ่ได้เป็นจังซั่นดอก
เออสีผมข่อยงามแล้วตัวละยายอืมสีผมข่อยสวยแล้ว
พอดีเสียสร้างนี่ จะไปเอาออก เห็นมันน่ะ
สีผมข่อยสวยแล้ว เอ๊ะบางทีเออเออเออแม่น
พอดี
โอ้ยข่อยต้องไปกงโกผมใหม่อีกละยายเอ้ย
กกตะโคน
อืมโกโคนโก
ก้มดูบัดนี้สิถ่ายข้างหลังให้เบิ่ง
ได้เธอแค่ไปตับ
หั่น
ยายตุ้มเจ้ากินเบียร์ไหมยายตุ้ม
บ่อย
หั่นเด้
เจ้าไปจังใดมาจังใดเจ้าขึ้นเลยลมพัดลมเพมาพี่ข่อยถามดู
มานี่แม่มาปั๊มมานี่แม่เขา
ฮะ
แป๊บไหม
เป็นหยังเกาะ
มาปั๊มนี่ก็เลยมานี่มานี่ก็ได้สนุกว่า
โอ้ปั๊มบางจากเนี่ย
แม่
ข่อยนึกว่าเจ้ามาหาอีตุนหมู่เจ้านี่มันเว้าให้ข่อยฟังอยู่มื้อนึงว่า
งานไหน
สวยแล้วเด้
เออ บ่ต้องได้คลิปเคิร์ฟอีหยังออก